สิงโตเดอะสตาร์หลังติดยศทหารเรืออากาศโท เทียบเงินเดือนแล้วต้องตะลึงชีวิตดีดีสิงโตเดอะสตาร์หลังติดยศทหารเรืออากาศโท เทียบอัตราเงินเดือนต่อยศเรืออากาศโทของสิงโตสหรัฐ หิรัญธนภูวดลหรือสิงโตเดอะสตาร์หลังผันตัวจากวงการบันเทิงไปรับราชการทหารอย่างเต็มตัว สิงโตเดอะสตาร์ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ผันตัวจากงานในวงการบันเทิงไปรับราชการทหารอย่างเต็มตัว ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา สิงโตก็ได้เข้ารับพิธีประดับยศเรืออากาศโท พร้อมทั้งขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ทุกช่องทาง ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิงโตก็ได้เรียนจบหลักสูตรนายทหารชั้นบังคับผู้หมวด และได้ติดยศเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรอย่างเป็นทางการ ซึ่งประจำการอยู่ที่สถาบันเวชศาสตร์การกองบิน กองทัพอากาศ แน่นอนว่าการเลื่อนยศทหารในแต่ละครั้งก็ส่งผลถึงอัตราเงินเดือนด้วยเช่นกัน อยากรู้ไหมคะว่ายศเรืออากาศโทนั้นเทียบกับอัตราเงินเดือนแล้วจะได้เท่าไหร่ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันแหละค่ะ ตามพระราชบัญญัติทะเบียนราชการทหาร ฉบับที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่า นายทหารสัญญาบัตรยศร้อยตรี เรือตรี เรืออากาศตรี เรือนถึง ร้อยเอก เรือเอก เรืออากาศเอก ให้ได้รับเงินเดือนระดับนหนึ่ง โดยอัตราบัญชีเงินเดือน ข้าราชการทหาร ทหารกองประจำการ และนักเรียนในสังกัดกระทรวงกลาโหม ระบุว่า นายทหารสัญญาบัตรยศดังกล่าวจะได้รับเงินเดือนระดับนหนึ่ง ซึ่งมีอัตราเงินเดือนที่แบ่งตามขั้นตั้งแต่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิตสำหรับนักร้องหนุ่มสิงโต ซึ่งหลังจากผันตัวจากงานในวงการบันเทิงไปรับราชการทหารอย่างเต็มตัว โดยก่อนหน้านี้สิงโตก็ได้เขียนข้อความบอกข่าวดีให้แฟนๆที่ติดตามทางอินสตาแกรมของเขาได้ทราบว่า It's time to try Defeat Gravity เช้าวันศุกร์นี้ เก้าโมงเช้า สิงโตเข้าพิธีประดับยศเรืออากาศโท แล้วนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจตลอดเวลาและทุกช่องทาง พี่น้องคนไหนสะดวกก็มาถ่ายรูปด้วยกันที่สถาบันเวชศาสตร์การบินครับ